ของการทานพุทธการมีมา ตั้งแต่หลังฟังไว้ ว่าเฮาทำบุญให้ผู้ตายไปน้อแม่มีอย่างแม่เพิ่นได้ทำไว้ดอกเพื่อหยังฉันสิเว้าแต่ครั้งอดีตผ่านกายมาตามตำราคำสอนพุทธองค์ได้ทรงสีมีตำราเขียนไว้ในใบลานให้คนอ่านเว้าเรื่องการกินทาน ให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเอาไปให้ผู้เพิ่นตายถือกันมาเด้อน้องอ้ายหลายเส้นหลายยุคว่าความตายนี่เป็นทุกข์บ่ถือไผก็ดีแล้วแนวว่าความตายนี่แขนข้อสุบาทยางน้อแม่น้อตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง ตายบ่หยุดบ่ยังลสับเปลี่ยนกันตายบ่ว่าหญิงหรือชาย หรือชาย หลีกหนี้บ่มีใดไผผู้ทำบุญไว้กุศลนำสิอยู่ทรงไผผู้ทำชั่วไว้กรรมสิได้แก่เจ้าของการทำบุญทำให้ญาติพี่น้องหรือว่าผู้ตายไปเนาะแม่เนาะย้อนว่าความอาลัยเคยอยู่นำกินรวมความที่อาลัยนั้นสิมีกันอยู่หลายอย่างหนึ่งละพ่อแม่สั่งหลักฐานไว้แก่เฮาจังตายจากลูกเต้าหรือเอินว่าไว้ชน สองคนเคยเป็นสามีเคยอยู่นำกินรวมเอาพันว่ามาตุ่มอยู่นำกันฮอดสว่างเป็นคู่สมคู่สร้างได้นอนรวมห่วมกันอย่างที่สามว่านั้นพันแม่นลูกตายเสียหรือว่าเมียของเฮาผู้ที่เอากันแล้วบัดมาตายหายหน้าบ่ขึ้นมา คือเก่าคำสอนพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้อ่านดูว่าให้เฮานั้นเราหูท่านทอดของกุศลอุทิศบุญไปหาผู้ที่ตายไปแล้วแนวมันสำคัญยิ่งกตัญญู ปองตอบสนองทรงให้บุญได้ทั่วกันการทำบุญว่านั่นก็ขึ้นอยู่กับจิตใจน้อแม่น้องเฮ็ดจังใดจังสิได้บุญเต็มเพิ่นว่า แล้วการทำบุญว่านั่น ขึ้นอยู่กับจิตใจน้อแม่น้อหนึ่งต้องให้มีใจใส ต้องให้มีสมาธิเหลื่อมใสใจตั้งหวังได้บุญเต็มที่บ่มีทางคอยดังเสียสตางค์บ่หน่อยไหลลอยดอกหมื่นแสนเชิญคนทุกเขตแคน เชิญคนทุกเขตแคนญาติมิตรมวลสหายหลายๆคนละมาโฮม ห่วมบุญโฮมเต่ามีทั้งเงินเครื่องเขาของกินได้แจกจ่ายย้ายกันให้พี่น้องผู้มาร่วมอยู่กินยังบ่จบบ่สิ้นพันมีฮอดหมอลำจ้างมางานในงาน เสียบฉลองคืนนี้คันได้หมอลำดีพี่น้องบ้านหนองเม็กเข้าเพิ่นกะยองคันได้หมอลำดีเจ้าภาพเฮาก็มีหน้ากองบุญนั้น กระเด็น บ่มันเฮ็ดเล่นๆสมเอิญดอกว่าบุญมีข้าวปาดข้าวปุ้นต้มไก่แกงปลาพอศรัทธาเฮาจัดแต่งเตรียมเอาไว้อุทิศบุญไปให้ผู้ไตไปได้ทุกอย่างนี่ล่ะคือหนทางสู่สวรรค์สันฟ้าพระลาใด อย่างแน่นอนพระลาใด อย่างแน่นอนอลซ้อนเด้ เอ้ย น้อง แล้วจังว่าฟังเด้อเจ้าคุณพอศรัทธาบันแจมนภาสิเว้าเรื่องการบุญมหากฐินจักหน่อยก่อนจังสิเอิ้นดวงวิญญาณต่อเลยเอาไล่ทั้งสันนี่พี่เฮา อ่า เอาทางสันพี่เฮาอ่าการบุญการการสร้างน้ำทำบุญสะก่อนเออโอ้ยผู้ใดอยากมาทำบุญนะไม่พอไอ้แม่เฮามาทำบุญเด้อได้พละอานิสงส์แท้ๆตัวแจมนภามามื้อนี้ก็สิทำบุญน้ำอีพออีแม่เฮาคือกัน ผู้ละห้าบาทสิบบาทผู้ละเท่าไรก็แล้วแต่เป็นบุญเบิดถือว่าเฮามีบุญญาวาสนาร่วมกันนะคะสาธุแจมนภาทำบุญไปหาผู้วายชนนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่น้องมีห้าบาทสิบบาทมาทำเด้อแม่นสิมีเงินอยู่ในขันนี่เป็นหมื่นกะสร้างหมอลำแจมนภาบอขอกระเป๋ามอบให้เจ้าภาพคือเก่าเจ้าภาพก็บ่เอาเข้ากระเป๋าพี่น้องเจ้าภาพก็ใส่ซองให้พระพระก็เอิญเอาดวงวิญญาณตัวมารับเอากองบุญ แจมนภากราบขอบคุณนะคะแม่น้อยแม่หลายก็ดีเบิดล่ะพี่น้องเอาเว่าเรื่องการสร้างกฐินจักน้อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพ่ออยู่อยู่น้ำการกฐินแป๊บหนึ่งเราจังสิเอิญดวงวิญญาณค่ะพ่อ เอาล่ะจังมาฟังนะเจ้าคุณพ่อศรัทธา มื้อนี้แจ่มนภาได้มาล้ำสมโพธิแนวบดีก็จงโปรดอโหสิกรรมให้แก่ลานผู้ลำแน่เด้อย่าพอมื้อนี้เจ้าได้สร้างก่อกองบุญกองศีลคือมหากฐินบุญหลังไตรมาสเจ้าบ่ได้ประมาทคิดที่ตรึกตรองจังละลิงเห็นกองในคุณบุญบาปมีหลายคนบ่ทราบถึงเรื่องเป็นมากฐินนี่ไผพาทำมาแต่ก่อน ที่แรกเกิดอยู่บอนหนแหงทางใดอานิสงส์การท่านได้ซ้ำใดคนสร้างกฐินนี้แตกต่างจากท่านทั้งหลายลานสิขอบรรยายเอาแค่เพียงย่อกฐินนี้เกิดก่อมาแต่ปฐมตั้งแต่ครั้งโบรมโคดมยังอยู่สมัยนั้นหลวงปู่พระเถรเนนชีเพิ่นใส่ผ้าปกผีอยู่ตามป่าซาเก็บมาซักแล้วขาหยิบแซวคุ้มกายโดยบ่มีสื่อขายกันในตลาดย้อมสีฝาดแล้วเอามาขึง ติดก็ไม่สะดึงอันเป็นแม่แบบจับมาต่อแล้วแท้จีบแซวเป็นพื้นโดยบ่ให้มุมคืนวันเดียวพินทุสำหรับองค์ที่รู้ไตรมาสพรรษาหรือวิธีการการก้าวขันน้ำเอิญมีน้ำกันเจ็ดขอบุพก่อนเพื่อนกะว่าทั้งการสักการกาทั้งการตัดและดนเน่าผ่าแตงเติมยิบแล้วยอมพินทุกับปะเป็นสังฆาจีวรพำสบงทรงไว้กฐินคือพิมพ์ใหม่ตัวสะดึงกึ่งจองเป็นขัดลองไว้แล้วเฮาเดินต่อมากฐินนี้แม่ป้ามีผ้าแค่พื้นเดียวนอกนั้นเป็นบริวารเพิ่นทานโฮมถอนบุพกรปางกี่พื้นเดียวเด้อยาแม่พอเว้าแค่เข้าเข้าพ่อได้สู่ฟังหมายกำหนดการเพิ่นกะตั้งให้มีเขตกำหนดทานคือเริ่มตั้งแต่แรมคำหนึ่งเดือนสิบเอ็ดไปถึงเดือนสิบสองเพ่งจือจำลำใดกำหนดการแนวนี้กาลทานเพิ่นกะว่าเพราะมีการเวลากระทำทานชนิดนี้เพียงมือก้าวไปสำหรับเพิ่นผู้ที่ได้สร้างก่อบุญกฐินอ้างไปตามตำราของพระไตรปิฎกยกมาจ้าเว้าตามตำราคนเข้าเมที่เถ่าแก่นางวิสาขามหาอุบาสิกาเด้อแม่ เป็นละผู้ทำตั้งแต่ต้นถวายให้พุทธองค์ศาสนาของพระพุทธเจ้าสัมมนาโคดมอ้างถึงเมืองปาถายกมาไข่ซีมีภิกษุเมืองนั้นร่วมกันกะหลายลูกปฏิบัติพระเก่งในด้านพระวินัยอาศัยตามป่าไม้ผาห่อบังสกุลได้ตกลงปรงใจว่าสิไปทูลเฝ้ายังพระโคดมเจ้าเสตวันวิหารเอกสาวิถีบอนผุนยาวเยินสัวไก่หนทางไก่บ่อแมนไก่ละหนทางไปบ่อแมนไก่หกสิบโยชน์ประมาณการทางกันดานคณะนาป่าพงดงไม้พอเดินทางมาได้ถึงเมืองสาเจตวันปุริมาพรรษาหอดมือแต่เพียงนั้นเคืองทาง ก็เลยเอาต้นเขาจำพรรษาอยู่เมืองวาออกพรรษาเราจังใหญ่ไปเฝ้าพุทธองค์หนทางไปมันโง่โคดโคงบูปาลุยหนองสังฆาคล้องจีวรเลอเปียกปอนแข็งยุยหลดบ่มีแพ้ผ่าพื้นใดผัดเปลี่ยนเลยเข้าเฝ้าพุทธเจ้าทั้งผ่ากะเนานม แต่นั้นพุทธเจ้าก็เห็นเหตุจำเป็นจังได้ทรงปลารภแก่สงทั้งค่ายองค์ใดจำพรรษาได้สามเดือนบ่เกินขาดอนุญาตเทใดการผ่าซึ่งกฐินนางวิสาขาโหสินจังแก่งข่าวประสงค์ทานถวายองค์พระโคดมแต่ข่าวปังคุณจังได้มีบุญนี้ตามมาน้อยาแม่ กฐินนี้ อย่างแน่วิธีการเหตุนั้นในฟังวันต่อไปกฐินเพิ่นกล่าวไว้โดยประเภทนั้นมีสามคือหนึ่งกฐินหลวงสองกฐินลาดสามกฐินตนส่วนวิธีการทำกะแม่นสามฟังไว้คือหนึ่งมหากฐินเป็นอย่างเพิ่นจังว่ามหากฐินมหาแปลว่าความยิ่งใหญ่บุญแปลว่าเต็มศรัทธาคือความเสื่อ คำว่ามหากฐินนี้เป็นของศรัทธาเจ้าทำเองโดยตลอดบ่มีผู้อื่นหุ่นกระทำขึ้นแต่ผู้เดียวบอกแต่ข่าวพี่น้องญาติมิตรสหายกันว่าเรามีใจใสได้เฮ็ดบุญกฐินนี้แนวใดดีกะเตรียมพร้อมบ่มีหยังเกินขาดบอกหมู่ญาติพี่น้องว่าเราได้แต่งทานอันที่สองนี้ท่านเพิ่นเอิ้นว่ากฐินจุนหรือกฐินวันเดียวแต่งทำถวายพร้อมหรือมีหลายคนเอิ้นในน้ำกฐินแลนเริ่มตั้งแต่แกงอยู่เข็นฝ่ายเล็งลาพวกพ่อลุงแม่ป้ากะพร้อมหบตบมือทอเป็นแพร่เป็นผืนแล้วจึงเอามาตัดเย็บเป็นผืนผ้าแล้วจึงพากันตั้งน้ำไปถวายทอดให้แก่สงฆ์พำพร้อมเพียงมือบ่ให้เกินประเภทนี้เพิ่นเอิ้นจุนรากฐินทานทางอีสานเขาเคยเฮ็ดเพิ่นว่าอานิสงส์ล้นแต่ว่าคนเดี๋ยวนี้เศร้านิยมแล้วละแม่เพิ่นว่ามันยากยุ่งไว้วุ่นบ่ทำอันที่สามนี่สำทายหมู่กฐินทานคือกฐินสามัคคี ที่เคยเห็นพ่อหลายคนต่อคนเต่ากองบุญหุ่นส่วนบริจาคมากหน่อยพร้อมทอนขอใส่กันกบเครื่องขันม้วนหมู่บริวารไทยทานปัจจัยใส่ลงประสงค์ร่วมความที่มีหลายเจ้าศรัทธาเฮากะไหลซอยสามัคคีกะจังเป็นสื่อเอิ่นคือเฮารวมร่วมกันอานิสงส์ว่านั้นของส่วนผู้คนเฮ็ดถวายเสร็จสมบูรณ์ได้รับอานิสงส์หาคือหนึ่งสิมีใจเรื่องราสดใสเท่าสัวบ่มีเรื่องปวดหัวสบายใจทุกด้านบานหน้ายิ้มละไมอันที่สองนี่ได้มีคนกล่าวสรรเสริญเทวดายินพร้อมสิซื่นสมตัวเจ้าอันที่สามเป็นคนกล้าราศีหนีเพิ่นสายตาคนลำเจ้าบัดย่ำเก่าแรงประชุมอันที่สี่เป็นคนมีสติตั้งมั่นเทียงบ่เอียงเอ็นหูจากแนวความคิดชั่วดีคงที่อันที่หามีความสุขในวันหน้าไปมาสะดวกง่ายไปอยู่ใสกะบ่ห่อนนอนเล่นซุ่มเลิงลาจีบแล้วไปอยู่แดนสวงไปสถานเมืองแมนบอนแดนสุขล้นนี่คือผลพ้อยได้อานิสงส์สร้างก่อหาประการเด้อ พอ อานิสงส์ที่ได้เบ้าเสียไหลเขาลังห้อมหลานบ่ได้เบ้าต้มตำลาเพิ่นแช่ไข่ล้ำไปตามผู้สอนบ่ฮอนมาโดดนผู้นิพนธ์ประพันธ์แต้มเขียนก่อนไว้ให้ทองบอนมันผิดพลาดพลังขอตนาปลาไทยอภัยให้ แน่ละเจลานเอ้ยน้อง นา อ่ะบาดนี้สิเอิญ